วิกฤตโรฮิงญาในเมียนมานาทีนี้ดูเหมือนว่าจะร้อนระอุอีกครั้งหนึ่งนะคะท่ามกลางที่ทั่วโลกกำลังเฝ้าจับจ้องค่ะวันนี้เองนะคะอดีตเลขาธิการ
ค่ะ
UN อย่างนายโคฟี่อันนันลงพื้นที่ด้วยหวังจะไปช่วยรับฟังในการแก้ปัญหาแต่ปรากฏว่ามีกลุ่มผู้ประท้วงนะคะถือป้ายขับไล่แล้วก็มีการตะโกนโห่ร้อง100กว่าชีวิตด้วยกันค่ะก็ทำให้ตอนนี้สปอตไลท์ดวงใหญ่พุ่งกลับไปที่รัฐบาลขององซานซูจีว่าจะมีวิธีรับมือแก้ปัญหายังไง
ค่ะ ค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนรอยไปดูเหตุการณ์ประทุครั้งใหญ่ของชาวโรฮิงญาและกองทัพเมียนมานะคะกับรายงานพิเศษโรฮิงญาในอุ้งมือซูจีค่ะ
เรื่องของโรฮิงญาหรือโรฮิงญากลับมาสู่วงจรข่าวอีกครั้งเมื่อองค์กรสิทธิมนุษยชนตีข่าวป่าวร้องว่าทหารเมียนมาข่มขืนหญิงชาวโรฮิงญาเผาบ้านเรือนและสังหารผู้บริสุทธิ์ในระหว่างออกปฏิบัติการทางทหารในรัฐยะไข่ สถานการณ์ในรัฐยะไข่ก่อให้เกิดการชุมนุมประท้วงในหลายประเทศรวมถึงไทยที่มีการชูป้ายข้อความหยุดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ช่วยโรฮิงญาและหยุดฆ่าพวกเขาที่หน้าสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทย
Of policies and programs
องซานซูจีผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญในรัฐบาลเมียนมาไม่ว่าจะ
aimed at fulfilling the social and economic needs of our people.
เป็นที่ปรึกษาแห่ง รัฐ รัฐมนตรีต่างประเทศรวมไปถึงรัฐมนตรีประจำทำเนียบประธานาธิบ
Myanmar's 2016 National Economic and Development Policy
ดีตกเป็นเป้าของการวิพากษ์วิจารณ์
is designed to meet many of the sustainable
อย่างรุนแรง พร้อมกับเสียงทวงคืนรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพจากซูจีเนื่องจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งปฏิบัติต่อชาวโรฮิงญาไม่ต่างจากรัฐบาลทหาร ลองมาลำดับเหตุการณ์การปะทุของไฟขัดแย้งในรัฐยะไข่ซึ่งสื่อกระแสหลักไม่ได้นำเสนออย่างรอบด้านมากนัก 7 กันยายน 2559 โคฟี่ อันนัน อดีตเลขาธิการสหประชาชาตินำทีมคณะกรรมการที่ปรึกษาแก้ไขปัญหาชะตากรรมของชาวมุสลิมโรฮิงญาในรัฐยะไข่ลงพื้นที่โดยได้พบหารือแกนนำและผู้พลัดถิ่นจากความรุนแรงระหว่างชุมชน คณะกรรมการชุดดังกล่าวองซานซูจีในฐานะที่ปรึกษาแห่งรัฐได้แต่งตั้งคณะกรรมการที่ประกอบด้วยสมาชิก 9 คนทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาต่อรัฐบาลเกี่ยวกับสถานการณ์ในรัฐยะไข่ทั้งชาวพุทธยะไข่และชาวมุสลิมโรฮิงญา 9 ตุลาคม 2559 ชาวโรฮิงญาติดอาวุธเข้าโจมตีที่ตั้งตชด.เมียนมา 3 แห่งบริเวณชายแดนเมียนมาบังคลาเทศด้านเมืองมองดอรัฐยะไข่ ทำให้ตชด.เมียนมาเสียชีวิต 9 นายบาดเจ็บ 5 คนส่วนฝ่ายโรฮิงญาเสียชีวิต 8 คน 10 ตุลาคม 2559 ทหารเมียนมาออกตรวจตามหมู่บ้านที่ต้องสงสัยว่าคนร้ายจะเอาอาวุธไปซุกซ่อนจึงเกิดการปะทะกับคนร้ายจนทำให้ฝ่ายคนร้ายตาย 4 คน 14 ตุลาคม 2559 มีการประชุมพิเศษเกี่ยวกับสถานการณ์ความมั่นคงในประเทศที่ทำเนียบประธานาธิบดี ผู้เข้าประชุมประกอบด้วย อูถิ่นจอประธานาธิบดี ซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐ และพลเอกอาวุโสมินอ่องลาย ผบ.ทหารสูงสุด วันเดียวกันสำนักประธานาธิบดีเมียนมาออกเอกสารข่าวสรุปว่ากลุ่มก่อการร้ายที่โจมตีฐานตชด.ในเขตเมืองมองดอรัฐยะไข่เป็นชาวมุสลิมหัวรุนแรงที่ได้รับการสนับสนุนและการฝึกจากต่างประเทศ 18 ตุลาคม 2559 ทหารเมียนมาจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ก่อการร้ายได้ 11 คน พร้อมปืนยาว 1 กระบอก และกระสุนที่หมู่บ้านทางตอนเหนือของเมืองมองดอรัฐยะไข่ 2 พฤศจิกายน 2559 องซานซูจีเปิดทางให้คณะผู้ตรวจสอบสถานการณ์ชาวโรฮิงญาจากสหประชาชาติ สหรัฐ อังกฤษ สหภาพยุโรป อินเดีย อียิปต์ ตุรกี อินโดนีเซียและจีน เดินทางด้วยเครื่องบินจากสนามบินย่างกุ้ง ถึงสนามบินชิตเวรัฐยะไข่ ผู้แทนชุดดังกล่าวเข้าไปดูสถานการณ์ พร้อมแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่ย่างกุ้งสรุปว่าคณะผู้ตรวจสอบมุ่งหมายที่จะเข้าไปให้ถึงที่เกิดเหตุ แต่ไม่มีอำนาจสอบสวนคดี โดยได้เดินทางไปดู 10 หมู่บ้าน มีโอกาสได้พูดคุยกับชาวบ้านบ้าง จากภาพที่ปรากฏแก่สายตาของพวกเขาพบว่า บ้านบางหลังถูกเผา แต่ไม่หมดทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านแจ้งว่ามีหมู่บ้านอื่นอีกที่ถูกเผา แต่คณะไม่มีเวลาไปดู นอกจากนี้ไม่มีผู้ใดมาร้องเรียนเรื่องการข่มขืนและการสนทนาก็ไม่สะดวกนัก คณะผู้ตรวจสอบไม่มีเวลาพอที่จะเดินทางไปยังหมู่บ้านที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานข่าวว่ามีการข่มขืนสตรีมุสลิม คณะผู้ตรวจสอบเสนอให้รัฐบาลเมียนมาให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมและตรวจสอบกรณีทหารเมียนมาถูกกล่าวหาละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยอิสระและเป็นธรรมตามหลักกฎหมาย 6 พฤศจิกายน 2559 คณะสงฆ์จากกลุ่มมาบะตะและชาวเมียนมาพุทธชุมนุมในเมืองย่างกุ้งสนับสนุนรัฐบาลซูจีและประณามสหประชาชาติกับองค์กรระหว่างประเทศที่เรียกร้องให้มีการสอบสวนการฆ่าและการข่มขืนชาวโรฮิงญา ระหว่างนี้สื่อตะวันตกได้เผยแพร่ภาพการเข่นฆ่าชาวมุสลิมและเผาหมู่บ้านในเมืองมองดอพร้อมเสียงโจมตีซูจีหนักขึ้นเรื่อยๆ 16 พฤศจิกายน 2559 คณะแถลงข่าวเกี่ยวกับรัฐยะไข่ที่ซูจีจัดตั้งขึ้นได้จัดแถลงข่าวที่สำนักประธานาธิบดีเมียนมาตอบโต้รายงานจากภาพถ่ายทางดาวเทียมขององค์กรสิทธิมนุษยชนกรณีทหารเมียนมาเผาหมู่บ้านชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่ตอนเหนือ นี่เป็นภาพรวมของสถานการณ์โรฮิงญาในยุครัฐบาลประชาธิปไตยที่มีพรรค NLD เป็นแกนหลัก สำหรับชาวเมียนมาแล้ว กรณีโรฮิงญาพวกเขามีความเห็นเป็นเอกภาพว่า โรฮิงญาไม่ใช่ชาวมุสลิมในเมียนมาแต่เป็นชาวบังคลาเทศจึงไม่สมควรอยู่ในแผ่นดินเมียนมา กรณีโรฮิงญาซูจีเองก็คิดเหมือนกับชาวเมียนมาชะตากรรมชาวมุสลิมในรัฐยะไข่จึงสุดแสนวังเวง ทีมล่าความจริงพิกัดข่าวนาว26 รายงาน